เหตุอะไรที่พลเอกประยุทธ์จะต้องช่วยเศรษฐาทวีสินเมื่อยังหาคำตอบเรื่องนี้ไม่ได้โอกาสที่เศรษฐาทวีสินจะได้คะแนนถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนมันจึงไม่มีไง มีอะไรที่ไปดลจิตดลใจให้พลเอกประยุทธ์ต้องทำอย่างนั้น ท่านทั้งหลายพอหาคำตอบได้ไหม ทำไมพลเอกประยุทธ์จะต้องไปช่วย คนที่ตัวเอง รัฐประหารแล้วยึดอำนาจมา ทำไมพลเอกประยุทธ์จะต้องไปสั่งสวที่เขาคัดเลือกมาเป็นคนที่ต่อต้านระบอบทักษิณเป็นส่วนใหญ่มานั่งเป็นสวต้องสั่งให้คนที่ต่อต้านระบอบทักษิณ ลงคะแนนเลือกตัวแทนของระบอบทักษิณก็คือเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี อะไรคือมูลเหตุ ถ้าจะบอกว่าสัญญาณไฟเขียวไฟแดงสัญญาณพิเศษ ก็มันได้คำตอบแล้วนี่ครับว่ามันจบไปแล้วมันไม่มีสัญญาณมีแต่เรื่องโป้ปดมดเท็จ มีแต่เรื่องที่อุปโลกขึ้นมาเองเพื่อต้มตุ๋นพวกเดียวกัน แค่นั้นครับ ไม่มีสัญญาณพิเศษใดๆดังนั้นเหตุอะไรที่พลเอกประยุทธ์ จะต้องช่วยเศรษฐาทวีสิน มันยังหาคำตอบเรื่องนี้ไม่ได้ครับ เมื่อยังหาคำตอบเรื่องนี้ไม่ได้โอกาสที่เศรษฐาทวีสินจะได้คะแนนถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนมันจึงไม่มีไง และในทางกลับกัน ก็คำพลุสวาท คำที่ออกจากปาก ของผู้นำทางจิตวิญญาณ ของพรรคเพื่อไทยก็คืออดีตนายกทักษิณชินวัตร ที่พูดถึงคน ที่อยู่ใน กลุ่มสามปอนี่ ใช้คำที่ ฟังแล้วไม่ให้ค่าไม่ให้ราคา มันโง่ เป็นนายกไม่ได้หรอกพวกนี้มันโง่ คำอย่างนี้มันออกไป และมันสุดท้ายก็ย้อนไปถึงหูของคนในสามปอนั้น ว่าทักษิณพูดถึงเขา เป็นคนโง่ ไม่มีทางได้เป็นนายก และผมถามว่าเขานี่ฟังแล้วเขา ดีใจไหมครับ โอ้ น่าดีใจเหลือเกินที่อดีตนายกทักษิณว่าเราโง่ เราไม่มีทางได้เป็นนายกหรอก ชอบนะ ซึ่งไม่ใช่นะ ยิ้มรับ แต่ในใจนี่แค้น ผมจะบอกให้อดีตนายกทักษิณกลับมานะติดคุกยาว เขาแค้นไง ปากพาจนนี่บอกเลย ภาษาอีสานก็คือนายกทักษิณนี่ปากไม่ขอบปากไม่มีขอบ พูดจาก็มีแต่ทำลายตัวเองทุกวัน เอาละครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ดังนั้นจึงเห็นได้ชัดว่า ไม่ว่าจะมีสูตรจัดตั้งรัฐบาลสองร้อยเจ็ดสิบเสียงหรือขยายไปถึงสองร้อยแปดสิบหกเสียง ก็ไม่มีวันทำให้เศรษฐาทวีสินได้เป็นนายกรัฐมนตรี นี่ประการที่หนึ่งประการที่สองเกมนี้ สายตรงของอดีตนายกทักษิณ ต้องเดินไปให้มันสุดทางเพื่อฆ่าเศรษฐาทิ้ง ถ้ายังมีเศรษฐาทวีสิน อยู่ในเรื่องของคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ทางไม่โล่ง เพื่อไทยไม่สามารถเป็นรัฐบาลได้ ถ้าไม่มีเศรษฐาทวีสิน อุ๊งอิ๊งนี่ไม่กล้าอยู่แล้วครับอุ๊งอิ๊งรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ถ้าไม่มีเศรษฐาทวีสิน ทางจะโล่งจะทะลุปุโป่งและพรรคเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาล เรื่องมีอยู่แค่นี้ครับ มีเศรษฐา เพื่อไทยไม่ได้เป็นรัฐบาล ไม่มีเศรษฐาเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล แต่ก็ไม่เป็นในลักษณะเป็นแกนนำนะครับจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ได้รัฐมนตรีมาสิบห้าตำแหน่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาล นี่คือทางโล่งที่เขาเตรียมไว้ ดังนั้น ลูกสมุนบริวารของอดีตนายกทักษิณสายตรงทั้งหลายในพรรคเพื่อไทยจึงต้องพยายามทำให้เรื่องนี้ประสบความสำเร็จให้ได้ นั่นคือเมื่อเจ็บแล้ว เมื่อถูกประณามแล้ว ถูกดูถูกเกียรติชังจากพี่น้องประชาชนแล้ว ต้องทำให้เพื่อไทยมีอำนาจรัฐให้ได้ ภารกิจมีอย่างนี้ จึงต้องบอกกับพี่น้องทั้งหลายนะครับว่า คำสั่งฆ่า เศรษฐานั้นก็มาจากผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ เพราะมันเป็นเรื่อง คณิตศาสตร์ทางการเมืองล้วนๆมันรวมไม่ได้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้ แล้วเศรษฐาก็ถือตั๋วปูอยู่ขวางคลองอยู่เมื่อขวางอยู่ก็ต้องฆ่าทิ้งเพื่อให้ทางมันโล่ง ให้เพื่อไทยเดินไป เป็นพรรคร่วมรัฐบาลให้สำเร็จให้ได้ เรื่องทั้งหมดมีอยู่แค่นี้ เรื่องที่คุยกันวันนี้ของพรรคเพื่อไทยกับพรรคที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ก็เป็นแค่ละครฉากหนึ่ง บทสรุปจริงของเรื่องนี้ก็คือจะไม่มีเศรษฐาทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรี จะมีพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาล จะมีคนจากเพื่อไทยและเครือข่าย เป็น รัฐมนตรีสิบห้าตำแหน่ง บทสรุปมีแค่นี้ครับ ของการลงทุนในการถีบพรรคก้าวไกลออกจากการเป็น พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล บทสรุป มีอย่างที่ผมอธิบายให้ท่านทั้งหลายเห็น และก็ต้องบอกนะครับ ว่าที่เดินมานี้ เดินตามสูตรการเมืองที่ปรมาจารย์ ทางการเมืองได้เขียนไว้ ตั้งแต่ สองพัน กว่าปีที่แล้ว ในหนังสือ ที่นักรัฐศาสตร์ทุกคนจะต้องเรียนจะต้องอ่าน หนังสือเล่มนั้นเขียนโดยแมคคิเวลลี่ เรื่อง The Prince แล้วก็เขียนไว้อย่างชัดเจนว่า คำสัญญา คือความจำเป็นในอดีต การผิดสัญญาการไม่รักษาสัญญาหรือการตบัดสัตย์ เป็นความจำเป็นในปัจจุบัน นี่ก็เข้ากับองค์ประกอบของพรรคเพื่อไทยนะครับที่สัญญากันไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงนามใน เอ็ม โอ ยู <laughs> กระดาษนั้นเนี่ยใช้เช็ดก้นไม่ได้นะมันบาดก้นนะกระดาษ เอ สี่ ฉบับนั้นเนี่ย มันคือความจำเป็นในอดีต ของพรรคเพื่อไทย และวันที่สอง สิงหาคมที่เพื่อไทยแถลงถีบ ก้าวไกลออกไปประกาศฉีก เอ็ม โอ ยู แปด พรรค ก็เป็นความจำเป็นในปัจจุบันของพรรคเพื่อไทย และพรรคเพื่อไทยก็ถือสูตร ของสุนัขจิ้งจอก ห่มหนังราชสีห์ก็คือการเมืองไม่ใช่ญาติของศีลธรรม จึงไม่จำเป็นจะต้องมีศีลธรรมไม่จำเป็นต้องมีความชอบธรรมขอให้ได้อำนาจแค่นั้น ก็ถูกต้องตรงตามตำรา The Prince ของแมคคิเวลลี่ ทุกประการ ก็ต้องอวยพร ให้พรรคเพื่อไทยประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อฆ่าเศรษฐาสำเร็จแล้ว หนทางก็จะโล่งแล้วครับทีนี้ ได้เป็นรัฐบาล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนทางโล่งเลย ก็ขอให้ เจ็บแต่จบครั้งนี้ เป็นไปตามแผนการ ของพรรคเพื่อไทยทุกประการ